First blood. You have defeated
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Ultimate. An ally has been defeated.
ดึงสวย
You have defeated an enemy.
โอ้ยแล้วโคตรแรงเลย
Been defeated.
ระวังหยานนะแต่หยานออนไลน์นะ
Double kill. An ally has been defeated.
คนมันน้อยแล้วล่ะ โอ้ยกูมีดาบแดงแม่งยังไงนี่
First blood.
No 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 no
An enemy has been defeated.
โลมโลมเก่งโลมเก่ง
You have defeated an enemy.
ไม่ไอตัวนกแสก นกเสียงนกกุกหัวจุกมันลิกจกกุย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 มันจกกุยกูแล้วมันจกกุยจกกุยไงจกกุย
Shut down. An enemy has been defeated. Onslaught.
ดึงมาดึงมา
Enemy has been defeated.
เออดึงสวย
Bloodbath.
ยีน่าจะโดนโมเดลนะกระตุกสวยมากกระตุกสวยมากรอสตันต่ออยู่
You have defeated an enemy.
มีล้าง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  ล้าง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 แล้วล้างแล้ว ไอ้ข้างหลังโดนข้างหลังโดนช่วยโมเลนทีช่วยโมเลนที
Ally has been defeated.
ยีน่าอยู่พุ่มนี้ อย่างนั้นแหละเพื่อนชายเออ โรมิงโรมิงโรมิงจัดไป3 kill แล้วอะฮืออะฮือ
Bloodbath. An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ป้อมในของเราถูก
You have defeated an enemy.
รู้ได้ไงอ่ะเก่งมากเลยนะเนี่ย ใจผมต้องรออีกนานสักเท่าไหร
An ally has been defeated. Onslaught. Double kill.
แมวเหมียวชอบเกาหลัง แมวขลักชอบเล่นเหนียว
Shut down.
เร็ว ขึ้นดาร์คเคลียร์บนเร็ว
Legendary.
ดึงสวย ตัวลมไม่ตายสวย
Legendary.
ดึงมา สวย พ่อมึงไอ้เหี้ยฟุก ดาบพล็อปมันไอ้นี่ไง มันไอ้นี่
Ultimate.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
คอมโบ คอมโบ คอมโบ
An enemy has been defeated. Ultimate.
เฮ้ยขังสวย ได้ buff ฟ้าใช่ไหม ได้มา มันขังไปแล้ว มันขังไปแล้ว ลิงเข้าไปมาร์ค ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ โอเค ไอ้มาร์ครอด มาร์ครอด เทนยืนถึกอยู่ เทลไคอยู่ เทลไคอยู่
An ally has been defeated.
เทลไค เทลไค
Your team has destroyed a tower. Enemy double kill. Legendary.
ไปไหนแล้ว อ๋อ เห็นแล้ว ตรงนู้น ฟุก มา มันกลับมาแล้ว
Legendary. You have defeated an enemy. Ultimate.